ครับก็สวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักนะครับ หรือชาว FC ทุกท่านนะครับครับเช่นเดิมนะครับพบกับอ๊อด สมจิต ดิษภักดี หรือเป็น KTO Academy เก็บความรู้นะครับเทคนิคการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของรองทรงนะครับหรือเป็นรองทรงสูงนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ จากขอบลายชายแนวที่ออสใช้หวีบางนะครับหรือกดลักษณะของด้านจรให้แนบปลายลายชายแนวที่เราวางหวีหรือการกดลักษณะของด้านข้าง หรือลักษณะของกรอบทรงกรอบลายชายแนวที่เราต้องการให้ลักษณะของเนียนหรือแนบ หรือกึ่งลักษณะของขาวนวลกลืน เสร็จแล้วออสขยับมากันหรือแก่งขอบลักษณะของขอบบน ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของจร หรือการไล่เก็บลักษณะของจรออกมาได้เนียนหรือแนบหรือกึ่งของความสวยงาม เสร็จแล้วออสขยับมาลักษณะของหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคียปลายลายชายแนวที่เราใช้ clipper กันหรือตกแต่งลักษณะกรอบของทรงกรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เรากันขอบหรือแต่งลักษณะขอบของทรง ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ส่วนการ trim การเล็มหรือการตกแต่งลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนว <coughs> ที่เราต้องการให้เนียนนะครับหรือแนบลักษณะของขอบทรง ส่วนหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคีย ตรงนี้เราต้องการให้มีลักษณะของความกลมกลืน หรือเป็นขาวนวลกลืนนะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง หรือวางหวี หรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวศีรษะโครงสร้างศีระลายแนวหัวก็จะได้ทุยนะครับ ส่วนการเก็บหรือการวางรายละเอียดความหมายก็คือการที่เรากันขอบ หรือการกลับหวีนะครับ อันนี้ต้องการที่ตกแต่งหรือการให้ลักษณะของเนียนหรือแนบนะครับ จบงานนะครับออสมาโค้งมนหรือการไล่ลักษณะของขอบผม ปลายลายชายแนวออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืน เสร็จแล้วเรามากันขอบหรือแต่งลักษณะขอบของทรง ปลายลายชายแนวจะเห็นนะครับ เนียนหรือแนบออกมากึ่ง ลักษณะของความสวยงาม เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ปลายลายชายแนวที่เราวางหวีหรือการขอบลักษณะของขอบทรงกรอบลายชายแนวที่เราฟั่มหวีหรือการให้เนียนให้แนบ อันนี้ก็คือหัวใจหลักของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงสูงฟรีสไตล์เสร็จแล้วออสขยับมาลักษณะของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคอเคียปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดลักษณะของหลังหูกรอบปลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือไล่ลักษณะของโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของการไล่เก็บลักษณะกรอบของทรง ปลายลายชายแนวที่เราวางหวีหรือเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านจรกรอบลายชายแนวที่เราตั้งฉากหรือการวางหวีในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวกึ่งของเส้นตรง ปลายลายชายแนวที่เราคัดโค้งมนลักษณะของหลังหู กรอบปลายแชแนวที่เรากัน หรือแต่งขอบลักษณะของคอเกียร์เสร็จแล้วออสมาไล่นะครับหรือเก็บลักษณะของขอบผมปลายลายแชแนวที่เราโค้งมนลักษณะของใบหูกรอบลายแชแนวที่เราใช้หวีรองหรือเก็บหรือการไล่ลักษณะของขอบผมปลายลายแชแนวที่เราทิมหรือเล็มหรือตกแต่งลักษณะกรอบของทรงเสร็จแล้วออสขยับมาลักษณะของโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลังกรอบลายแชแนวศีรษะโครงสร้างหรือศีระหัวก็จะได้ทุยครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสนำมาแพนหรือแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว4ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับ TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาต่างๆได้ที่ช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษหรือเป็นแชมป์ผมชายฟรีสไตล์ความคิดสร้างสรรค์ตอนนั้นงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวดีใจมากนะครับเราเป็นกึ่งของซาลอนแต่เรามีโอกาสชนะเลิศหรือเป็นแนวกึ่งของผมชายสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐศรีก็คือได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเป็นพระท่านในชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกอยู่นะครับ เพื่อนพ้องหรือชาว FC ทุกท่านมีการตอบขานมีการชื่นชมอันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Bar Academy กันอยู่แล้วออสยังมีแผนหรือแชร์ทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ถึงช่อง YouTube อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานสายเคมีที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสออสจบจากยีหลุยดีฟรอสนะครับเดสปารีสอเล็กซองนะครับเดสปารีสหรือเป็นลอรีอัลเดสปารีสออสเอาเทคนิคการทำงานลักษณะของงานเรื่องสีผมนะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ถึงช่อง YouTube ก่อนเข้าไปนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube และออสยังมีน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเดียวแล้วพบกัน